อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เชิญอาราธนาศีลห้าพร้อมกันค่ะ มายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิชาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
เวลาค่ะพร้อมกันค่ะ ธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทะ สันติทะสัตตะปรชัพขปาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง นิมนต์ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีลังลักขิยะ เมธาวี ปัฏฐายะมะโน ตะโยสุเข ปะสังสังวิติ ลาภัจจะ เปยจะสักเกปะโมทะตัน ตีติณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนา อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า ปลูกสติเสริมสัมมาปฏิบัติแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในสมาคมแห่งนี้ พอสมควรแก่กาลเวลา คนที่เกิดมา เป็นเพศวัยใดก็ตาม มีสัญชาตญาณคือ มีการเสริมสร้างฐานะความสุขให้แก่ตนเป็นสำคัญ และวิธีการเสริมสร้างฐานะนั้น เมื่อประมวลลงแล้วก็คงได้สองประการ คือสุจริตหนึ่ง ทุจริตหนึ่ง ตามความคิดเห็นของตนและสิ่งแวดล้อมจะพาไป เพราะต่างคนต่างเข้าใจว่าการทำของตนนั้นถูก ไม่มีผิด แม้บางคนทำไปแล้วทั้งที่ ผิดก็ยังเข้าใจว่าไม่ผิด หรือเข้าใจว่าผิด แต่ก็เข้าใจว่า ไม่เป็นไร เพราะความเข้าใจว่าไม่เป็นไรนี่แหละ เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง คนทำงานเข้าใจว่ายังมีเวลาเหลืออีกหลายชั่วโมง งานเจ้านี้ ทำประเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จ นอนหลับเสีย ไปเที่ยวเสียก่อน กลายเป็นคนที่มีงานค้างค้าง เสียหายแก่ ผลได้ของตนและผู้อื่น ยิ่งกว่านั้น มีระเบียบข้อห้ามข้อบังคับและบทลงโทษ ยิ่งเป็นผลร้ายมากเหมือนคนอื่น จะยักยอกเงินที่ตนรับผิดชอบ ครั้งแรก ความตั้งใจจะไม่ยักยอก ไม่มี มีแต่คิดว่าเอาเงินที่ตนขาดมือเอาไปใช้ก่อน และสามารถที่จะหามาชดใช้ได้ ไม่เป็นไร เมื่อถึงกำหนด มาชดใช้ ก็ชดใช้ไม่ได้ ก็จะเกิดความคิดขึ้นว่าไม่เป็นไร เพราะไม่มีใครรู้เพราะไม่มีใครเห็น เมื่อไม่เป็นไรเพิ่มขึ้นเป็น สอง สาม สี่ ความคิดก็กลับกลายเป็นยักยอกคดโกง หาทางออกเพื่อเอาตัวรอด เมื่อรอดไม่พ้นก็ต้องพบกับความหายนะทั้งตำแหน่งหน้าที่และชื่อเสียง ตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็น เอกลบุรุษบุคคล พระองค์หนึ่งในโลก ได้ทรงแนะแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้ได้ความสรรเสริญ และความได้ทรัพย์ ความบันเทิงด้วย ในการรักษาศีล ซึ่งจะได้ชี้แจงต่อไป คำว่าศีล มีความหมายดังนี้คือตัดปกติ มารยาท คำว่าตัดหมายความว่าตัดความประมาทหนึ่ง ตัดความทำผิดออกจากกาย ตัดคำพูดผิดออกจากวาจา ไม่ใช่แต่จะตัดอย่างเดียว ยังป้องกันไม่ให้ทำผิดพูดอีก อย่างหนึ่ง ได้กล่าวมาในเบื้องต้นแล้วว่าคนที่เข้าใจว่า ไม่เป็นไร ย่อมประสบกับความหายนะทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานและชื่อเสียง คนประเภทนี้แหละคือคนที่ประมาท ธรรมดาคนที่ทำประมาททำความชั่วได้ทุกอย่าง ทำร้ายร่างกายจิตใจ พ่อแม่ครูอาจารย์ และผู้ที่มีพระคุณอื่นๆได้ฉ้อโกงลักขโมยรีดไถผู้อื่นได้ โกหกหลอกลวงผู้อื่นได้ วันนี้พูดอย่างนี้ พรุ่งนี้พูดว่าไม่ได้พูด ตรงกับตรงกับคำข้ามกับคนที่ไม่ประมาท คนที่ไม่ประมาทย่อมระวังอยู่เสมอ คือก่อนแต่จะพูดจะต้องคิดแล้วคิดอีกว่า ถ้าพูดอย่างนี้ จะผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมไหม ถ้าพูดถูกกาลเทศะ ถ้าเห็นได้ว่า ไม่ถูกก็งด ไม่ดำเนินการเพื่อทำและพูด ต่อเมื่อเห็นว่าถูกต้อง ไม่มีความผิด จึงเริ่มทำพูดต่อไป หรือกำลังทำหรือพูดอยู่ ก็มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่า ตนกำลังพูดเรื่องอะไร เรื่องที่ทำคำที่พูดนี้ผิดถูกอย่างไร เหมาะสมกับกาลเทศะไหม คนที่มีศีล คือคนที่ไม่ประมาท เพราะมีความระลึกได้ และมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น พระบรมศาสดาจึงตรัสไว้ในสกถาวรรค สังยุตตนิกายว่า สติโลกปสมิงปัจโชโต สติเป็นเครื่องระลึกตื่นอยู่ในโลก หมายความว่า ผู้ที่ไม่มีสติย่อมปราศจากความรู้สึก ไม่สามารถที่จะประกอบกิจให้ถูกต้องตามกาลเทศะ มีอาการคล้ายกับคนนอนหลับ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำการงานให้สำเร็จได้ในเวลานั้น ส่วนคนที่ ไม่มัวเมาประมาท รู้เท่าทัน กาลสมัย สามารถทำการงานให้เหมาะสมกับกาลเวลาและสมัยได้ ไม่ล้าหลัง ได้ชื่อว่า ผู้ทำสมควร ย่อมได้บรรลุคุณธรรมความเจริญ ไม่จมอยู่ในความต่ำ มีอาการเหมือนคนที่ตื่นอยู่ ย่อมรู้จักทำงานที่เป็นประโยชน์ และระวังอันตรายที่จะมาถึงตน ความข้อนี้ ย่อมเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก นี้แสดงว่าศีลเป็นเครื่องตัดความประมาท ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความผิด เมื่อผิดก็เกิดเป็นเวร หรือเป็นภัย เมื่อมีศีลแล้วก็ตัดเวรตัดภัยออกไป คำว่าปกติหมายความว่า คนที่อยู่ร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป จนเป็นจำนวนมากเรียกว่าชาติ คนทุกคนที่ อาศัยไม่เหมือนกัน ดีบ้างเลวบ้าง แม้จะมีกฎหมายป้องกันลงโทษ แล้วก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะให้เกิดความปกติได้ เพราะเป็นการแค่ป้องกันและปราบปราม การเพียงภายนอก ไม่ได้สร้างระเบียบ ไว้ภายใน ไว้ป้องกันตน เกิดจากความไม่ปกติเกิดขึ้น มองหน้ากันแค่นิดเดียวก็ฆ่ากันได้ ปล้นจี้ซึ่งซึ่งหน้าในรถในเรือไม่เลือกเวลา ไม่เกรงกลัวต่ออาชญากรบ้านเมือง ประชาชน คนหากินโดยสุจริตต้องหวาดผวาอยู่เสมอ มีใจไม่ปกติ ความไม่ปกตินอกจากที่กล่าวมานี้ ประเทศชาติที่ควรเจริญก้าวหน้า แต่หา เป็นไปไม่เท่า ไม่จะเป็นประเทศในสมัยใดก็ตาม ผู้ที่มีหน้าที่บริหาร ขาดความปกติ คือไร้ศีลธรรม ทุกๆอย่างก็จะเสื่อม ภัยอันตรายก็จะมีมากความเดือดร้อนก็จะเพิ่มทวีคูณโดยลำดับ อาจจะถึงแก่การล่มจมในโอกาสต่อไปก็ได้ ถ้าผู้มีศีล มีสัตว์ที่เรียกว่ามีปกติเป็นตัวอย่าง คนอื่นก็ไม่กล้าก่อความไม่ปกติขึ้น หรือก่อขึ้นก็ปรามได้ง่าย เพราะตนไม่มีมลทิน ไม่มีจุดดำที่ผู้จะถูกป้ามปามอ้างขึ้น เป็น ข้อต่อสู้ได้ ทั้งนี้แม้ในวงการของพระศาสนาก็เช่นเดียวกัน ถ้าสมณะมีปกติ รู้สึกตัวว่าตนเป็นสมณะ ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบธรรมวินัย ความเป็นนาบุญของชาวบ้านก็สมบูรณ์ การประพฤติเกิดเยี่ยงของชาวบ้าน แต่ผิด ระเบียบวินัยก็ไม่เกิดขึ้น พระศาสนาก็ไม่เสื่อม สังฆมณฑลก็ไม่เศร้าหมอง นี่เป็นผลของศีล คือความเป็นปกติ โบราณว่า สำเนียงส่อภาษา จริยา ส่อสกุล หมายความว่า สำเนียงที่พูดออกมาบอกให้รู้ได้ว่า เป็นคนทางภาคไหน เป็นคนชาติไหน กิริยามารยาทที่บุคคลนั้นๆแสดงออก ก็เป็นเครื่องส่อว่ามาจากตระกูลที่มีการอบรมสั่งสอนมาดีแล้ว หรือไม่ได้อบรมสั่งสอน ศีล เป็นมารยาทสังคมอย่างสำคัญ เพราะผู้ที่มีศีลย่อมเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อย รู้กาลเทศะวางตัวให้เหมาะสม ศีลในคำนี้ หมายถึงมารยาทที่ดีงาม ควรแก่การสรรเสริญ ดอกมะลิมีกลิ่นหอมคนชอบใจ ให้บูชาพระก็ได้บูชา ให้บูชาศพก็ได้ บูชา เทพาอารักษ์ก็ได้ฉันใด คนมีศีล ก็ไม่เป็นที่รังเกียจของบัณฑิตผู้ถือธรรม และเป็นเหตุ เป็นสำคัญ เพราะฉะนั้น พระศีลวัตรพระเถระนั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งจึงกล่าวไว้ว่า อันมีมาใน พุทธนิกายเถระคาถาว่า สีลังสัพพละเว วัคขัง สีลังพระเถ ยะมุตตะมัง สีลังเสโถ อติวาโห เยนะวติ โสทิสัง แปลว่า ศีลเป็นธรรมดารวมกำลังอย่างเลิศศีลเป็น เสบียงอย่างสูงศีลเป็นผู้นำอย่างประเสริฐซึ่งเป็นเครื่องพา ไปในทุกทิศ และว่า สีลังสุเต มเหสักขู สีลังคันโท อนุตตโร สีลัง เนปะนังเสฏฐัง เยนะวาติทิโสทิสัง แปลว่า ศีลเป็นสะพานอันแข็งแรง ศีลเป็น กลิ่น ไม่มีกลิ่นอันอื่นยิ่งกว่า ศีล เป็นเครื่องสำอางอันประเสริฐซึ่งเป็นเหตุจรไปด้วยทุกทิศ ได้ใจความตามพระเถระ ภาษิตนี้ว่า ศีลมีความเด่นทั้งหมดหกประการ คือ เป็นที่รวมของกำลังใจ เป็นเสบียงเดินทาง เป็นผู้นำทางที่ดีเลิศ เป็นสะพานที่มั่นคงถาวรได้มาตรฐาน มีกลิ่นหอมยิ่งกว่ากลิ่นใดๆเป็นเครื่องสำอาง อย่างดีเยี่ยม ศีล มีความดีเด่นดังกล่าวมาถ้าบุคคลใดรักษาศีล ทำศีลให้เกิดขึ้นในตัวบุคคลนั้น จัดว่า มีกำลังใจดี มีเสบียงเดินทางเป็นผู้นำที่ดี มีสะพานที่มั่นคงถาวรสำหรับข้าม ฟาก มีกลิ่นหอมยิ่งกว่ากลิ่นใดๆบรรดาบารมีมีเครื่องสำอางชั้นดีไว้ใช้ เพราะฉะนั้น ควรที่ท่านทั้งหลายจะพึงรักษาศีลห้า งดเว้นจากการเบียดเบียนการฆ่าฟันซึ่งกันและกัน งดเว้นไม่ลักขโมยกันและกัน งดเว้นไม่ประพฤติผิดในกาม งดเว้นไม่พูดโกหกหลอกลวงกัน งดเว้นไม่ดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ศีลที่บุคคลรักษาแล้วย่อมอำนวย ให้ได้รับความสุขดังในเถรภาษิตที่ได้ยกเป็นหัวข้อเทศนาว่าสีลังลักขยะเมธาวีเป็นต้น ความว่า ผู้ที่มีปัญญาเมื่อปา โลกสุขสามอย่างคือ สรรเสริญหนึ่งความได้ทรัพย์หนึ่ง ความบันเทิงในสวรรค์หนึ่ง ก็พึงรักษาศีล ดังวิสัชนา ในพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติหยุดลงคงไว้เท่านี้ ก็ขออ้างอิง คุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งบุญที่ โยมทำมาแล้วนั้นตั้งแต่อดีตชาติจนถึงภพชาติปัจจุบัน ขอจงมารวมเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณให้พ้นทุกข์ทั้งปวง และขอจงเจริญด้วยจตุรพรชัยทั้งสี่ประการ ด้วยอายุ วรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติสวรรค์สมบัติตามแต่บารมีของแต่ละคนแต่ละท่านเถิด แสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติหยุดลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังด้วยประการละชนี